หลังจากได้ใช้งานคันนี้จริง รู้แล้วว่าทำไม Byd ATTO สาม ถึงขายดี อย่างแรกก็คือการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร จริงๆ เวลาเราจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งมันก็มีไม่กี่อย่างหรอกครับที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจมากๆเลย ส่วนตัวนะสำหรับคันนี้ผมว่าจุดนั้นก็คือหน้าจอนี้นั่นเอง หน้าจอนี้จะเป็นขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว ซึ่งบอกเลยว่าใหญ่และยาวมากๆครับ อยู่ที่ว่าเราจะเซตในตำแหน่งไหน การที่เราจะปรับหน้าจอก็เพียงกดปุ่มตรงนี้เท่านั้น สามารถปรับได้ตลอดเวลาเลย เว้นแต่เราจะถอยรถ อันนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยนั่นเองเนาะ คันนี้นะครับ หน้าจอนี้คือมีระบบเยอะมากมาย จากที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้มี navigation เป็นแผนที่สามารถดูได้ แต่อาจจะใช้เวลาโหลดนิดนึง เนี่ยครับ กว้างใหญ่เบลอเทอร์ใช้ได้เลย Spotify ก็มีให้ข้างล่างตรงนี้จะเป็นปุ่มหรือว่าระบบควบคุมอุณหภูมินั่นเอง ถ้าเราอยากจะเข้าไปใน setting นี้ก็กดตรงนี้ได้เลย พอเราใช้งานเสร็จแล้วก็กด back นอกจากตรงนี้เรายังสไลด์ได้มีแอปพลิเคชันหรือว่าระบบมากมายที่เราสามารถดูได้ คือก็อันนี้อย่างหนึ่ง Vehicle Image พอเราเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นภาพกล้องตรงนี้เลย คือบอกเลยว่าสวยมากครับ เราสามารถดูได้หลายรูปแบบ เซตได้เลย นี่คือจะเป็นแบบ สาม ดี ถ้าเราไม่เอาเป็น สาม ดี ก็กดตรงนี้ออก นี่ก็คือจะมองจากด้านข้าง ด้านหน้า ท้าย สองฝั่ง ดูได้หมดเลย เนี่ยคือแบบอำนวยความสะดวกมากๆ ถ้าเราอยากจะดูเป็น สาม ดี ก็ดูตรงนี้ได้ แต่จากที่ผมได้ทดลองใช้งานคันนี้ตอนกลางคืน คือภาพเวลาเราจะใช้กล้องอ่ะ มันจะไม่เหมือนกับตอนกลางวัน คือถ้าเป็นตอนกลางคืนอ่ะ ภาพมันจะเป็นสีแบบโทนโทนขาวดำนิดนึง หรือว่าไม่เชิงขาวหรอก จะเรียกเป็นสีเทาๆหน่อยก็ได้ จริงๆก็มีแอปพลิเคชันอีกมากมายที่เราสามารถเล่นได้ แต่จะพูดถึงอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือ setting ตรงนี้ setting อันนี้คือจะคลุมทุกอันเลย แต่เรามาดู setting อันหลักก่อนละกันเนาะ คืออย่างแรกก็คือ cellular data ก็คือเปิดได้เนาะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ถ้าเรามาดูตรง display นะครับ เราสามารถเซตได้ความสว่าง ถ้าเรารู้สึกว่าตอนกลางคืนหน้าจอเราสว่างเกินไป เราก็เซตได้นะครับ หรือถ้ารู้สึกว่ามันมืดเกินไป เราก็เซตได้ อ่ะ เนี่ยจะเป็นคนละโทนเลย อันนี้จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ ถ้าเป็น light เนี่ยตอนกลางคืนนะคือแบบโอ้โหสว่างมากๆเลย แต่นี่คือไม่ใช่แค่หน้าจอ entertainment นะ หน้าจอคนขับก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน brightness หรือว่าความสว่างเราก็เซตได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยู่ในธีมที่เป็น dark หรือว่ามืดอ่ะ มันจะแบบไม่ค่อยเห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่ ถ้าเรามาดู light เราเพิ่มความสว่างเนี่ย มันจะเห็นความแตกต่างอยู่ในระดับหนึ่งเลย แต่ผมแนะนำถ้าเราไม่ชอบสว่างเกินไปก็เซตไว้เป็น dark ก็ได้ หรือถ้าไม่อยากก็ auto ก็ได้ครับ มันก็จะได้ปรับให้อัตโนมัติ นอกจากนี้ก็มีซอฟต์แวร์ คือมันก็จะมีแจ้งไว้ว่าคุณจะต้องอัปเกรดหรือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ด้วยหรือไม่ อันนี้ก็คือในเรื่องของ setting แบบหลักๆ แล้ว จะมีเรื่อง vehicle setting อีกด้วย อันนี้ก็คือจะเป็นพวก setting ของตัวรถ เช่นไฟ ambient เป็นต้น อันนี้ก็เข้ามาแล้วเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟ ambient เราสามารถเซตได้ จุดที่ผมชอบของไฟ ambient ของคันนี้คือว่ามันสว่างอยู่พอสมควรและมีอยู่ตรงหลายจุดครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลาง ตรงแผงประตูด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็ตาม แต่ที่สำคัญคือมันจะกระพริบเป็นไฟต่างๆ ที่เราเซตไว้คือมันไม่ได้เป็นแบบสีเดียว คือเราสามารถเซตได้ให้เป็นสีเดียวอ่ะสมมติเราอยากจะเซตเป็นสีอ่ะสีน้ำเงินสีฟ้าอย่างเงี้ยก็เซตได้ครับ แต่สมมติถ้าเราเซตเป็น Dynamic Color ก็คือว่ามันจะเป็นโทนแบบ ห้า สีเลย แล้วมันก็จะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา คือมันเป็นกิมมิคที่สวยอ่ะ เหมือน feel แบบเหมือนเป็นดิสโก้หรืออะไรแบบนี้ถ้าเปรียบเทียบเนาะ คือมันก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งด้วย นอกจากนั้นแล้วก็คือจะมีระบบความปลอดภัยต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะการปิดประตูหรือว่าการเปิดท้ายอะไรเป็นต้นนะครับ เราก็สามารถเซตได้ว่าเราอยากจะใช้ฟังก์ชันอะไรให้มันสะดวกการใช้งานของเรามากที่สุดนั่นเอง ต่อไปก็คือสถานะของรถก็เช็คได้เหมือนกันว่าเออสภาพของรถเราเป็นยังไงแล้ว หรือว่าข้อมูลของรถปกติของเราเนี่ย แต่จริงๆตรงนี้ก็ถ้าพูดแบบตามตรงเลยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนอกเหนือจากนั้นแล้ว แต่เนื่องจากระบบส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในหน้าจอนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย หรือว่าเป็นข้อสังเกตละกันว่า ถ้าหน้าจอเนี้ยมันมีปัญหาเราจะต้องรีบเอาเข้าไปเช็คที่ศูนย์นะ ไม่งั้นเราอาจจะใช้งานไม่ค่อยได้นะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อสังเกตละกันสำหรับหน้าจอนี้ แต่ถ้าคุณดูหน้าจอนี้ก็คือเป็นกิมมิคอันหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากๆ แต่ถ้าเป็นหน้าจอคนขับอันนี้สำหรับผมแล้วถ้าพูดถึงการใช้งานอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าจอถ้าคุณเปรียบเทียบไซส์กันแล้ว มันคนละเรื่องเลยสำหรับผมถ้าเนี้ยมันเป็นหน้าจอที่ใหญ่เท่ากับอันนี้ หรือว่าแบบใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะคือผมก็จะรู้สึกประทับใจเหมือนกัน แต่จากที่ผมสังเกตดูนะ คือมันจะมีกิมมิคเล็กๆเหมือนกันสำหรับหน้าจอ Entertainment หน้าจออันนี้ หรือถ้าคุณดูแบบภาพภายในโดยรวมเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นสายกีตาร์ที่อยู่ด้านข้าง มีให้ทุกฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นแถวด้านหน้า หรือว่าแถวด้านหลัง สายกีตาร์ก็คือเราก็สามารถเนี่ย ดีดเล่นได้ แต่นอกเหนือจากนี้ถ้าคุณดูในเรื่องของดีไซน์ของเขา โทนของเขา คือมันเป็นสีขาวตัดด้วยสีน้ำเงิน คือมันเป็นสีที่แบบสีสันมากๆ แล้วก็น่ารักมากๆเลย มันไม่ได้ดูแบบสปอร์ต ดูดุดัน หรือว่าดูแบบเรียบๆแบนๆ ไม่ใช่เลย อันนี้คือมันเป็นสไตล์สำหรับผม คือเป็นรถครอบครัวที่เหมาะกับเด็ก และจากที่ผมได้ survey มาคือเด็กส่วนใหญ่อะจะชอบโทนและดีไซน์ของคันนี้มากๆเลย และถ้าเด็กชอบแล้ว และเนื่องจาก Byd Atto สาม ก็คือเป็นรถ เอส ยู วี เป็นรถครอบครัว ถ้าเด็กชอบส่วนใหญ่ก็ผู้ใหญ่ก็จะโอเคเนาะแต่ถ้าเรามามองในด้านของคนใช้งานจริงๆ หรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนขับนั่นเองเนาะ คือถ้าเรามานั่งรถข้างในเนี่ย คือแบบออปชั่นระบบฟังก์ชันต่างๆ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ คือมีอยู่ สองสาม จุดที่เราสามารถสังเกตได้ ไม่ว่าจะเป็นตรงเกียร์ตรงนี้คือปุ่มเยอะมากๆเลย อีกอันนึงก็คือตรงพวงมาลัย แน่นอนอีกอย่างก็คือตรงหน้าจอนี้ คือแบบมันรู้สึกว่าถ้าคุณเปรียบเทียบอะไรหลายๆอย่างแล้ว คือรู้สึกว่าออปชันฟังก์ชันต่างๆของคันนี้ครบมากๆเลย อีกปัจจัยหนึ่งก็คือราคาสำหรับตัว Byd Atto สาม จะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นย่อย ตัวแรกก็คือ Extended Range ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Standard Range ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จุดที่แตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้ก็คือระยะที่สามารถเดินทางได้ต่อหนึ่งการชาร์จ ถ้าเป็นตัว Extended Range ก็สามารถเดินทางได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ แต่ถ้าเป็นตัว Standard ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร อันนี้คือตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นั่นเอง ถ้าคุณดูราคาเราก็จะสามารถเปรียบเทียบได้กับกลุ่ม บี เอส ยู วี ซึ่งก็จะมีพวก Honda เอช อาร์ วี Toyota Corolla Cross Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ เอ็ม จี เอช เอส Nissan Kicks เป็นต้นครับ ถ้าคุณดูขนาดตัวถังไม่ว่าจะเป็นความยาวกว้างหรือว่าสูง คือขนาดมันจะมากกว่าหรือว่าใหญ่กว่ากลุ่ม บี เอส ยู วี นั่นเอง แต่ยังเทียบเท่าตัว ซี เอส ยู วี ไม่ได้ ก็คือจะอยู่ระหว่าง บี เอส ยู วี กับตัว ซี เอส ยู วี นั่นเอง ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบแล้ว Byd Atto สาม ก็ถือว่าดีกว่าในระดับหนึ่งเลย สำหรับท่านใดที่อาจจะกังวลว่าเออเฮ้ยถ้าเราจองรถคันนี้แล้ว และเราจะได้รถเมื่อไหร่ ต้องรอนานมากน้อยแค่ไหน คือทาง Byd ได้แจ้งมาครับว่าตั้งแต่เขาได้ปิดรับจองตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เขาจะเปิดรับจองใหม่ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ครับ และล็อตนี้เขาจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน คัน ซึ่งทาง Byd ก็ประกาศว่าถ้าคุณจองทันในล็อตนี้ คุณจะได้รถประมาณช่วงสงกรานต์หรือว่าเดือนเมษายนนั่นเอง แน่นอนว่ารถแต่ละคันก็จะมีข้อดีและข้อที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ แต่ถ้าคุณดูแล้วอ่ะมันจะเรียกว่าเป็นข้อสังเกตก็ได้มากกว่าข้อเสียเนาะคืออย่างแรกอย่างที่ผมบอกไว้ก็คือตรงหน้าจอครับ หน้าจอคนขับนะ คือถ้าคุณไปเทียบกับหน้าจอ Entertainment อ่ะมันจะคนละไซส์เลย และบางทีเวลามันเอามาเปรียบเทียบแล้วมันอยู่ใกล้กันแล้วอ่ะมันจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลย คือแบบขนาดฟอนต์อะไรแบบเนี้ยคือแบบอู้มันก็เล็กอยู่พอควรเลยนะสำหรับหน้าจอคนขับนะครับ อันนี้คือเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งเลย และอีกอย่างก็คือปุ่ม push start button นั่นเองครับ ปุ่ม push start ก็คือมันจะอยู่ตรงเกียร์เลย คือตำแหน่งเนี้ยมันก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านด้วย ถ้าเรามีเด็กหรือว่าแบบสมมติเราเลี้ยงสัตว์อะไรแบบเนี้ยคือมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะว่าปุ่มมันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรง center เลย ไม่ได้อยู่ฝั่งคนขับที่แบบไม่มีใครเอื้อมถึงได้เว้นแต่คนขับ และอีกอย่างคือมันอยู่ใกล้กับปุ่ม P หรือว่าปุ่ม Park นั่นเองตรงเกียร์นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกันแล้ว คือถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งแล้ว เราคงไม่น่าไม่น่านะครับ ไม่น่าเจอปัญหานี้ แต่ถ้าเราใช้แบบเป็น first time หรือว่าเป็นช่วงแรกๆอ่ะบางทีเราอาจจะเผลอก็ได้ เพราะว่าเอ้ยเราจะกด P แต่เราเผลอไปกดปุ่ม push start เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันจริง และ feel มันก็แบบเออคล้ายๆกัน ถ้าจะเปรียบเทียบอะเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือการ์ดอันนี้นั่นเอง การ์ดอันนี้คือใช้สำหรับเปิดรถได้ หรือว่าเป็นตัวแทนรถเลยก็ว่าได้ อันนี้ก็คือเป็นอีกกิมมิคหนึ่งคือคุณจะได้การ์ดอันนี้รวมถึงกุญแจรถด้วย แต่ที่ผมยกหรือว่าชูบัตรอันนี้มาก็เพราะว่าอย่านะครับอย่า อย่าวางไว้ตรงที่ชาร์จ wireless นะครับ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็ก มันจะลำบากหน่อย อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนั่นเองเนาะ คันนี้นะจะใช้แบตเตอรี่จะเป็นของ Byd เลย ซึ่งเขาจะเรียกว่า Byd Blade Battery ถ้าเป็นตัว Standard ความจุของแบตเตอรี่จะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าสอง กิโลวัตต์อาวแต่ถ้าเป็นตัว Extended Range ก็คือจะสามารถเดินทางได้ไกลกว่าเมื่อเทียบกันแล้ว จะอยู่ที่ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาวแต่อย่างที่ผมบอกระยะเดินทาง คือถ้าเป็นตัว Standard Range จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ แต่ถ้าเป็นตัว Extended Range จะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ แต่พละกำลังหรือว่าตัวเลข ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จะเหมือนกัน จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วินาทีเท่านั้นเอง คันนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหน้านะครับ ส่วนพวงมาลัยจะเป็นแบบไฟฟ้า ระบบช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแบบ Multi Link ส่วนเบรกด้านหน้าและเบรกด้านหลังจะเป็นแบบ Disc Brake แต่ว่าด้านหน้าจะมีเป็นช่องระบายความร้อนให้ ล้อลอยจะเป็นขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าห้า ขนาด สิบแปด นั่นเองครับ การใช้งานของรถคันนี้ถือว่าที่ผมบอกไว้นะหนึ่งในไฮไลท์ก็คือพื้นที่ใช้สอย พื้นที่ภายในถือว่ากว้างมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็ตาม คือใครที่ต้องหารถครอบครัวและเน้นเรื่องพื้นที่คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ แต่ถ้าเราพูดถึงเบาะด้านหลังแล้ว คือวัสดุของเบาะถือว่านุ่มอยู่พอสมควรเลยนะ คือแบบเออเราจับอะไรแบบนี้หรือเราแค่มาลองนั่งดูเฉยๆ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันโอเค และถ้าคุณเปรียบเทียบเลเวลหรือว่าระดับอะครับ ระหว่างด้านหลังกับด้านหน้า คือมันจะอยู่ในระดับเดียวกัน ซึ่งสำหรับผมมันถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าถ้ามันต่ำเกินไปอะแถวที่สองต่ำไปอะมันจะเป็นทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อย และคนที่แบบมีอาการที่เมารถง่ายอะก็คือจะแบบไม่ชอบเลย แต่นี่คือเป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะ คือตอนที่ผมไปนั่งด้านหลังนะเบาะแถวที่สองครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะ legroom ก็กว้าง headroom ก็กว้าง คือโดยรวมหมดเลยอ่ะมันโอเค แต่มันแค่แบบมันทำแม่งทำแม่งอยู่นิดหนึ่งอะว่าแบบมันมีอะไรที่มันติดขัดอะไม่รู้เพราะอะไร ก็ถ้าคุณผู้ชมมาลองนั่งดูแล้วรู้สึกเหมือนกันก็ลองแจ้งให้ทราบได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมแค่บอกไว้เป็นข้อสังเกตละกัน ไม่ได้บอกว่ามันดีหรือว่าไม่ดีนะครับ แต่อย่างครับคือพื้นที่ใช้สอย คือแบบช่องเก็บของของคันนี้ถือว่ากว้างนะ คือหลักๆมีสองจุดครับ ก็คือตรงเก็บของตรงนี้นะ ตรงที่วางแขนตรงนี้ครับ คือช่องมันลึกมาก และอีกอันนึงก็คือข้างใต้ตรงนี้ครับ ช่องข้างล่างตัวนี้ก็มีช่องเก็บของเพิ่มเติมด้วย แต่ส่วนตัวแล้วผมจะไม่ค่อยชอบช่องเก็บของที่อยู่ข้างใต้ตรงนี้ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ เพราะบางทีมันอาจจะหลงๆลืมๆไปบ้างว่าเอ้ยมันมีช่องข้างใต้อยู่ตรงนี้ด้วยนะ หรือว่าสมมติถ้าเราหยิบวางของไว้อยู่ข้างใต้เนี่ย และเราแบบสมมติขับรถอยู่ และเราแบบเอ้ยต้องใช้อ่ะมันไม่สะดวกเอาง่ายๆเลยเออนั่นก็คือเป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะทัศนวิสัยในการขับขี่ก็ถือว่ากว้างเลยถ้าเราดูตรงกระจกเนี่ยโอ้กว้างสบายๆเลยถึงแม้เราจะเซตหน้าจอเนี่ยเป็นแบบแนวนอนแบบนี้อันนี้คือพื้นที่จะเยอะเลยแต่ถ้าเราเซตหน้าจอให้เป็นแบบแนวตั้งล่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูเนาะก็คือแบบพัวเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นเลยคือแบบพื้นที่หรือว่าทัศนวิสัยพื้นที่ตรงนี้คือแบบกว้างเลยใช้ได้เลยครับแต่เวลาเรามองกระจกด้านหลังตรงนี้ไปถึงด้านหลังอ่ะคือจะบอกว่ามุมมองของเราอ่ะมันจะบีบนิดนึงคือมันจะมีสองปัจจัยคืออย่างแรกเลยคือตรงกระจกด้านหลังนั่นเองคือช่วงข้างบนนะครับต้นๆของมันอ่ะคือมันจะแบบเหมือนมันกดลงมาและทำให้เห็นภาพไม่ชัดสักเท่าไหร่โดยเฉพาะสมมติถ้ารถด้านหลังของเราอ่ะหรือว่ารถที่อยู่ด้านหลังเราแบบอยู่ที่อ่ะอาจจะอยู่ไกลหน่อยเราจะไม่ค่อยเห็นแบบเต็มคันสักเท่าไหร่เห็นเป็นแบบครึ่งคันและอีกอย่างก็คือเพราะเบาะด้านหลังนั่นเองคือเนื่องจากเบาะมันสูงและมันไปชนกับหลังคาของตัวรถอ่ะมันเลยทำให้พื้นที่หรือว่าช่องในการมองอ่ะมันจะแคบหรือว่าบีบลงนั่นเองการเก็บเสียงของรถคันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เก็บเสียงได้ดีมากนัก จากที่ผมได้ลองขับคือโดยปกติแล้วถ้าผมเหยียบอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคือแบบนี่คือความเร็วมาตรฐานที่แบบเออเสียงลมจะเริ่มเข้ามาละ แต่คันนี้จากที่ผมได้ลองดูนะคือแบบบางที แปดสิบเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เข้ามาละได้ยินชัดเจนอยู่พอสมควร รวมถึงเสียงรบกวนจากข้างนอกไม่ว่าจะเป็นเสียงจากถนน ถนนได้ยินเยอะไหมไม่มากเท่าเมื่อเทียบกับรถข้างๆเรา หรือว่ารถคันอื่นก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นเสียงบรรทุกเสียงมอเตอร์ไซค์กระบะอะไรก็ว่ากันไปคือเสียงรบกวนอันนั้นรวมถึงเสียงลมเราจะได้ยิน ก็ชัดอยู่พอควร ถามว่าเสียงถนนได้ยินไหมก็ได้ยินอยู่บ้างแต่นี่ผมแค่แบ่งแบบเหมือน ระดับอะเนาะว่าไหนมันมากสุดไปถึงน้อยสุดก็ได้ถ้าจะเปรียบเทียบถึงแม้ผมจะบอกว่ารถคันนี้คือแบบเด็กจะชอบเนาะจากที่ผมได้ survey มาแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ได้ feedback กลับมาเหมือนกันครับก็คือว่า เนื่องจากคันนี้หรือว่าถ้าพูดถึงรถจีนก็ได้นะซะส่วนใหญ่นะคือแบบมีระบบความปลอดภัยหรือว่าระบบต่างๆเยอะมากๆครับ คือมันก็จะมีเสียงนู่นเสียงนี่เสียงนั่นแบบตืดตืดตืดอะไรทุกอย่างอะ jingle bell เลยล่ะคือแบบบางทีเด็กอาจจะ ที่เขาบอกมาคืออาจจะแบบ ไม่ค่อยชอบหน่อยมันเตือนทุกอย่างเลยแบบอ่าไม่ว่าเราอาจจะไม่ได้รัดเข็มขัดด้านหลังก็จะเตือนเสียงก็จะปึ๊บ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 อะไรแบบเนี้ยแต่คือเสียงนั้นอ่ะเราก็ยังพอปิดได้บ้างไม่มากก็น้อยเนาะแต่นี่ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตละกันและก็เป็นการสื่อสารว่าเฮ้ยระบบความปลอดภัยของคันเนี้ย ถือว่าเยอะมากๆเลย คือถ้าคุณพูดถึงระบบความปลอดภัยมันก็จะมีแบบ basic basic ที่ผมชอบอะคือแบบพวก blind spot กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนออกนอกเลนอย่างเงี้ย ถ้าพูดถึงระบบเตือนออกนอกเลนแล้วอะ คือแบบอ่ะเวลาเราจะออกอย่างเงี้ยเนาะ คือแบบมันอะมีเสียงเตือน มันจะเหมือนแล้วก็พวงมาลัยของเราอะมันก็จะแบบสั่นๆนิดนึง แต่ว่ามันจะไม่ได้ดึงเรากลับนะครับ อันนี้คือความแตกต่างของระบบของคันอื่นๆ บางคันก็เตือนเหมือนแบบนี้ บางคันก็จะดึงกลับ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน และอีกอย่างครับก็คืออันนี้เป็นกิมมิคอีกอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ ก็คือการเปิดประตูนั่นเอง คือเวลาเราเปิดประตูมันจะไม่มีที่แบบเปิดประตูที่เราคุ้นเคยกันเนาะ มันจะอยู่ข้างบนตัวเนี้ยตรงลำโพงอะครับ ทุกฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็ตาม คือเราก็แค่ดึงปึ้ง แล้วเราก็เปิดประตูออกมา แต่คือที่เป็นกิมมิคก็คือเวลาเราเปิดประตูเนาะ และสมมติมันมีรถผ่านมา มอเตอร์ไซค์เป็นต้น หรือว่าวัตถุต่างๆ คือมันก็จะมีคำพูดที่เตือนมาว่าแบบเออเฮ้ยให้ระวังนะ ว่าแบบมีของมามีรถมาอะไรแบบเนี้ยเออแต่ ที่เป็นเสียงออกมาคือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ข้อดีของรถไฟฟ้าคือเราไม่ต้องรอรอบเวลาเราจะเร่ง คือแบบเอาง่ายๆเลยเนี่ยถ้าผมเหยียบปึ้งมาเลยตามอัธยาศัยเลย มาแบบไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอมาเลย มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆครับ มันไม่มี limit แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ เราอาจจะต้องรอ ไม่ว่าจะเป็นในรอบต่ำกลางสูงก็ต้องรอแน่นอนนะครับ หรือว่าเราอยู่ในความเร็วไหนก็ตาม แต่ไฟฟ้าเราไม่จำเป็นเลยนะนี่ก็คือข้อดีเนาะแต่แน่นอนข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าแบตเตอรี่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาและไม่ได้อยู่ในรับประกันก็น้ำตาไหลเหมือนกันเนาะแต่นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งละกัน คือคันนี้ถ้าคุณแบบต้องการความแรงความเร็วแบบขับได้แบบพริ้วอ่ะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะ เพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกคือเป็นรถไฟฟ้า แต่มันจะมีปัจจัยหลายอย่างที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ก็คือว่ามันมีโหมดการขับขี่ สาม อันนะครับ ก็คือ normal ก็คือปกติ eco ก็ที่จะประหยัดหน่อย แล้วก็ sport ซึ่ง สาม โหมดเนี้ยเราปรับจากปุ่มอยู่ตรงนี้เลย อันนี้ก็ถือว่าปรับได้ง่ายๆครับ แล้วมันก็จะแสดงผลอยู่ตรงหน้าจอของเรา คือเวลาเราปรับในโหมดต่างๆอ่ะถ้าเปรียบเทียบ eco หน่อย eco มันก็คือตัวรถนะครับ หรือว่าความรู้สึกเวลาเราขับอ่ะ มันจะรู้สึกว่าเออตัวรถอ่ะมันจะมีน้ำหนักอยู่นิดนึง เหมือนมันจะถ่วงๆเรานิดนึง normal ก็คือเหมือนเราแบบผ่อนคลายนิดนึง คือมันก็จะเบาลง มันก็จะรู้สึกว่าแบบเออมันไม่ได้มีอะไรถ่วงเรามากนัก ส่วน sport ก็คือเหมือนปลดปล่อยเลย เหมือนเราใส่ weight อยู่อะไรแบบนี้เนาะก็คือตามน้ำหนักกันเนาะอะไรแบบนี้ถ้าอยากจะเปรียบเทียบเนาะเวลาเราเดินอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือแบบบางทีมันอาจจะหนักๆหน่อย ถ้าเราใส่ weight อยู่นั่นก็คือ Eco แต่ถ้าเรา weight นั้นออกก็คือจะเป็นสปอร์ตเลย ตรงกลางก็คือ normal อันนี้คือแบบเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพแล้วกันเนาะอันเนี้ยจะมีอย่างหนึ่งคือเวลาเราเหยียบนะครับก็คือตรงแป้นคันเร่งนั่นแหละ คือสำหรับผมนะ รู้สึกว่าแป้นคันเร่งอะน้ำหนักอะมันจะแบบหนักนิดนึงอะคือมันเหยียบแบบไม่ได้พริ้วมากนัก อันนี้จะเหยียบไม่ค่อยมันสักเท่าไหร่ เวลาเราเหยียบแป้นคันเร่งนะ คือมันจะรู้สึกว่าตรงแป้นเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเยอะอยู่พอควร แต่ที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยก็คือว่าจริงๆอ่ะเวลาขับรถจากประเทศจีนอ่ะผมจะมี impression นะครับหรือว่าความรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงล่างอ่ะไม่ค่อยเกาะถนนสักเท่าไหร่ แต่คันนี้คือแบบเฮ้ยเกาะดีเลยนะ ใช้ได้เลยครับ ผมว่ามัน firm ทีเดียวเลย เออ สุดยอดมากสุดยอดมาก คือแบบเวลาจะเข้าโค้ง เวลาจะกลับรถ หรือจะเปลี่ยนเลนอะไรแบบเนี้ยเออผมว่าความสมดุลของคันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ สุดยอดสุดยอดเลย คือมันก็จะแบบเหมือน contrast กันนิดนึงเนาะคือแบบสมมติถ้าคุณเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นๆก็ได้ คือช่วงล่างอาจจะไม่ค่อยดีแต่ขับแรงขับมัน อันนี้ก็คือสลับกันตัว Byd Atto สาม ก็คือจะสลับกันนิดนึง อันนี้ก็คือแบบเออช่วงล่างดีแต่ขับอาจจะไม่ได้สนุกหรือว่าแบบ feel ไม่ได้มันสักขนาดนั้นสักทีเดียว เดี๋ยวเรามาดู feel การขับกันว่าเป็นอย่างไรไป นี่คือแบบเป็นการเข้าโค้งเล่นๆนะครับ ดู feel เนาะว่าเป็นยังไง นี่คืออยู่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอ่าคือที่ผมบอกว่าเอ้ยมันเกาะถนนน่ะ คือนี่ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าเมื่อเทียบกับรถคันอื่นๆนะ หรือว่ารถจากประเทศจีนอื่นๆที่ผมเคยขับมา คือแบบผมเอาเกณฑ์อันนั้นนะ เอา standard มาเปรียบเทียบนะ แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบกับแบบ อาร์ เอส ยู วี โดยรวมอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ถึงจุดจุดนั้นนะ เออ อาจจะอยู่แบบระดับกลาง แต่ที่ผมรู้สึกประทับใจเพราะว่า impression หรือว่าความรู้สึกที่ผมได้มาตั้งแต่แรกคือแบบเฮ้ยช่วงล่างมันแบบไม่ได้ firm ไม่ได้เกาะสักทีเดียว เออ แค่นั้นแหละ อ่ะ เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ อ่า เนี่ยเร่งครับ ป้าบ พอเราจะเบรก สบายสบายครับ แต่มันจะแบบไม่ได้สปอร์ตเร้าใจนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ก็คือแบบเออ ถ้าคุณ คือผมไม่ได้บอกว่ามันไม่แรงนะ หรือว่ามันไม่เร็วไม่ใช่นะ คือเป็นแค่ความรู้สึกเฉยๆ เวลาเราขับ บางทีมันจะแบบอะดรีนาลินอะอะไรอย่างเงี้ย เออ คือแบบสมมติเราเหยียบไปได้แบบสุดๆ แบบเต็มที่ไม่ได้มีอะไรมาติดขัดอะมันจะรู้สึกแบบ โอ้ คันนี้มันสนุก มันแรง มันมัน แต่คันเนี้ย มันแค่จะไม่ได้ feeling แบบนั้นก็แค่นั้นเอง อันนี้คือเป็นแค่ความรู้สึกเฉยๆเลย อ่าเนี่ยครับ เวลาเราจะแซงนะครับ เหยียบสบายๆ เปลี่ยนเลน นะครับ การควบคุมพวงมาลัยถือว่าโอเคนะ น้ำหนักถือว่าอยู่ระดับกลางนะ ไม่ได้หนักเกินไปแต่ก็ไม่ได้เบาเลย อยู่ระดับกลาง ผมว่าโอเคครับ น้ำหนักพวงมาลัยใช้ได้ครับ มันทำให้ handling หรือการควบคุมอะโอเค อันนี้เราจะมาลองศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะ ทั้ง สาม โหมดเลย Eco Normal แล้วก็ Sport แต่คือว่าก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีโอกาสทดลองศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ทั้ง สาม ระบบนี้แล้ว ในสนามปิดนะครับ แต่นี่ก็คือจะลองอีกครั้งหนึ่งเพื่อแบบ เอามาเปรียบเทียบแล้วกันว่า feel มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ อันนี้จะเป็นโหมด normal เนาะ และเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับตอนที่ผมลองที่สนามด้วยแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรและแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไป หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ ร้อยครับ เรียบร้อย อันนี้ normal นะศูนย์ถึงร้อยครับหนึ่งแป๊บนึงครับหนึ่งสองสามไป
พร้อมครับ เห็นไหมครับ ความรู้สึกมันจะเปลี่ยนแล้ว
ครับ
มันจะเปลี่ยนแล้ว ความตึงมันจะเปลี่ยน
หนึ่งร้อยครับ
อ่า เห็นไหมครับ
ครับ
ระยะถึงหนึ่งร้อยจะสั้นลงครับขับรถที่เดิมครับ
ครับ อันนี้จะเป็น Eco นะครับหนึ่งสองสามไป สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยครับ ถึงร้อยครับ ไป Eco
ครับ จุ่มเลยครับ อ่า ผ่านคู่นั้นแล้วค่อยเบรก
โอเคครับ
จุ่มไป
สิบเจ็ดสิบ
จุ่มไป จุ่มไป
เก้าสิบ หนึ่งร้อย
อ๋อครับ แล้วก็วงกลับรถบริเวณกรวยสามอัน
อ๋อเนี่ยครับ แล้วก็โหมดสปอร์ตไปหนึ่งสองสาม โอ้อย่างแรงเร็วเลยครับไปเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ ร้อย โอเคสปอร์ตศูนย์ถึงร้อย
สาม สองไปครับ
ไป
เห็นไหมครับ
ครับ
เอาละทีเนี้ย
แรงแรง
ต้น
ห้าสิบ
กลาง
เจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบ
ปลาย
ร้อยครับ
เห็นไหมสั้นลงกว่าเดิมเร็วขึ้นกว่าเดิม
โอ้โห ครับ คันนี้สามารถขับได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วนะ จากที่ผมได้ใช้งานมาสักพักใหญ่แล้วนะ ก็คือรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ได้นะ มันคงไม่ได้ สี่ร้อยแปดสิบ เป๊ะๆหรอก ถ้าเอาแบบตามปกติก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ อยู่ที่ว่าเราขับโหมดแบบไหน เราใช้งานหรือว่าใช้ระบบอะไรมากน้อยแค่ไหนที่มีให้ในรถคันนี้นั่นเองเนาะ สำหรับผมอะถ้าให้แบบแนะนำนะ เพื่อที่จะ save มากที่สุดอะ ขับโหมด Eco ก็ได้ครับ สบายๆเลยครับ การที่เราขับโหมด Eco คือแบบ ไม่ได้รู้สึกว่ามันอืดหรือว่าช้าลงใดๆทั้งสิ้นเลย คือแบบ โอเคมันรู้สึกช้าลงบ้างแหละแต่แบบถ้าเปรียบเทียบแล้วอ่ะมันจะแบบไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้น และแถมถ้าเราขับอยู่ในเมืองหรือว่าแบบรถติดๆอ่ะคือผมว่าโอเคเลยถึงแม้อ่ะคันเร่งหรือว่าแป้นคันเร่งมันอาจจะแบบหนักๆหน่อยเมื่อเทียบกับแบบถ้าเราขับ normal หรือว่า sport ซึ่งมันก็จะเบาลงนิดนึงอันนั้นผมว่าไม่ได้มีผลมากสักเท่าไหร่อ่ะผมว่าเออขับ Eco ก็จะได้ประหยัดได้มากที่สุดด้วยเนาะ อันเนี้ยถือว่าโอเคเลยถ้าเราขับแบบไปต่างจังหวัดอะแบบอ่ะ สมมติจากกรุงเทพนะครับไปพัทยาไปแบบเขาใหญ่อย่างเงี้ย คันเนี้ย สบายๆเลยขาไปนะแต่ขากลับอะ อาจจะกลับได้สักนิดนึงแต่ว่าอาจต้องแวะชาร์จแน่นอนมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะเพราะว่าเราอาจจะแวะไปนู่นไปนี่ไปนั่นเราก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะว่ามันจะเป็นอย่างไร ถ้าเอาแบบ จริงๆเลยก็คืออาจจะต้องวางแผนกันนิดนึงก็แบบสมมติถ้าเราขับไปเที่ยวที่ไหนก็ตามสมมติเราอยากจะไปหัวหินก็ได้เนาะ คือมันก็ยังสามารถเดินทางไปได้นะ แต่เราต้องดูโรงแรมหรือว่าที่ชาร์จแถวนั้นนะครับ เพราะเราต้องชาร์จแน่นอนคืออาจจะต้องวางแผนแค่ด้านนั้นนิดนึงแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจคันนี้ผมแนะนำเลยว่าให้สอบถามทางเซลล์ก่อนว่าเออเฮ้ยการรับประกันแบตเตอรี่การรับประกันตัวรถอันเนี้ย มันมี condition ยังไงในกรณีอะไรบ้าง อันนี้คือแบบเอาไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าขอย้ำว่าถ้าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่จริงๆอ่ะมันก็โอ้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะราคามันอาจจะวางแบบเป๊ะๆยังไม่ได้เพราะว่าเขาบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้แจ้งมาสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงรถที่สามารถเปรียบเทียบกับคันนี้ได้ก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่าถ้าเปรียบเทียบในแง่ของราคามันจะอยู่ในกลุ่มของ บี เอส ยู วี แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบในขนาดตัวถัง ความกว้างยาวสูงอะไรแบบเนี้ยคือมันจะดีกว่ากลุ่ม บี เอส ยู วี แต่ยังเท่ากลุ่ม ซี เอส ยู วี ไม่ได้ ก็คือพวกอ่ะ ซี อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เป็นต้นอันนี้คือจะขนาดโดยรวมนะจะใหญ่กว่าคันนี้อยู่นิดนึงไม่ได้มากนักอันนี้ก็คือสำหรับผมที่ผมบอกไว้ก็คือจะอยู่ระดับกลางนั่นเองมันก็เป็นเหตุผลที่แบบ เป็นรถที่น่าสนใจเหมือนกันในระดับหนึ่งเลยอันนี้ก็คือการรีวิว Byd Atto สาม นะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ